ครับพี่น้อง นี่แซ่บโนโตทีพาเบิ่งรีสอร์ทครับอยู่อำเภอพังโคนครับพี่ <coughs> ทางนี้ทางออกไปถนนใหญ่ครับออกมาจากถนนใหญ่ประมาณสัก20 เมตรนี่แหละครับทางเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ นี่ครับโกโก้รีสอร์ทครับ โกโก้รีสอร์ทอยู่ขวามือครับพี่น้อง ขวามือโกโก้รีสอร์ท นี่ครับบรรยากาศข้างใน ครับผมพาเขาเบิ่งข้างใน บรรยากาศครับ ในโรงแรมครับ ปลูกต้นไม้ร่มรื่นดีขนาดพี่น้องมีหอดปลูกเขาเรา แต่ที่เราก็กว้างขวางพอสมควรนะครับ ผมพาเขาเบิ่งในห้อง ของแต่ละห้องครับมีหม่องจอดรถพร้อม หม่องจอดรถพร้อมครับ โกโก้รีสอร์ทครับ เลยตรงข้ามกับ คันถนนนี้ครับตรงข้ามกับ มิตซูบิชินะครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยครับพี่น้อง พาไปเบิ่งในห้อง แต่ละห้องแต่ละห้อง เป็นห้องเป็นห้องครับ เจ้าของโรงแรมใจดีมากครับ มีเตามีหยังเพิ่นให้ย่างกินได้เมื่อครับ เราใจดีแฮง ใหญ่เจ้าของโรงแรมครับ กับแฟนเรา ครับ โอ้ เบิ่งในห้องครับ ห้องน้ำครับพี่น้อง สะอาดสะอ้านดีครับห้องน้ำ ภายในห้องห้องนอน ตัวมีใหม่ ถ้าผ่านไปผ่านมาแถวบางโคตรครับ แวะมาพักครับโกโก้รีสอร์ทครับ กลางข้างหน้าครับ ยอดปลูกเขาครับก็เพิ่งกำลังเกี่ยวครับเจ้าของเขาเพิ่น ร่มรื่นดีดีพี่น้อง ครับบรรยากาศ ปลูกฮอดเขาพี่น้องรีสอร์ทติดกันเลยครับนี่ เขางามใช่ไหมครับนี่ บริเวณในรีสอร์ทเพิ่น ครับ โกโก้รีสอร์ทครับ ยาวเลย อากาศดีดีพี่น้องผู้ใดผ่านไปผ่านมาแวะมาพักครับ โกโก้รีสอร์ท ปลูกฮอดเขา เรา โอ้ กว้างขวางขนาดพี่น้อง บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง <coughs> สุดยอดเลยบรรยากาศโกโก้รีสอร์ทนี่ มีเนื้อข้างหน้าครับมีเนื้อข้างหน้าเราซื้อเนื้อเข้ามาอย่างมีเตามีหยังเตรียมพร้อมไว้ให้เรา ขอจากเจ้าของโรงแรมได้เลยครับพี่น้อง อากาศดีครับ มีหอดสระน้ำภาค ครับข้างๆ เพิ่นปลูกบักนาวเต็มเลยพี่น้องบ่แพงครับบักนาวบักฮุ่งนี่ เราบ่มีแพงกล้วยมื้อนี่ เฮ็ดกินได้เบิดครับ ครับบักฮุ่ง เด็ดกินได้เลยครับบักฮุ่ง เราบ่แพงพี่น้อง พาไปเบิ่งสระ เพิ่นเลี้ยงปลาครับพี่น้อง สะอาดสะอ้านร่มรื่นดีดี เป็นบ้านในฝันผมเลยอ่ะจังซี้ ปลูกข้าวใหม่ สระเลี้ยงปลาโอ้อากาศดีครับ โอ้สุดยอดเลย <coughs> ต้นไผ่ไผ่ก็มี หน่อไม้ไผ่ มีหมดเลยพี่น้อง สุดยอดครับโกโก้รีสอร์ทครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ มาแวะได้ครับตรงข้าม ศูนย์รถยนต์มิตซูบิชิครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาครับ ถึงนะครับโกโก้รีสอร์ทครับผม นั่นนะครับพี่น้องกินข้าวกันเนี่ย
ของเขาไปเห็นบ่
สวัสดีครับสัปดาห์ที่ไปสอนมากินข้าวเช้าพี่น้อง ไปนี่เลย ดูข้าวแกงผักขี้เหล็กครับ
เย็น นั่นช้อน
ไก่ ซิบแกงผักขี้เหล็กครับพี่น้อง แจ่วครับ ปิ้งปลาปิ้งไก่ นอนพี่น้องแซ่บ
ไก่มันเด็ก
ครับ ปิ้งปลาดุกพี่น้อง จำกับแจ่ว ครับ ครับ
เนี่ยไปบนนี้
มาเลยพี่น้องไก่นี่ ยังแซ่บเลยครับ
เล่นฮอน กินไหม
หลังจากมาเมืองรีสอร์ทที่นั่นแล้ว เขาเอามากินของครับ ครับ มากินขี้เหล็กแซ่บครับ ครับ พักเลี้ยจะกินนั่น ขนมเสียมว่านนะครับพี่น้อง
ปลาหน้าดิ
กินเบิร์ดก็จะวางนะครับพี่น้อง <laughs> ไม่มันเต็ม ครับ เขาก็ดีมากดีมากนะพี่น้องเนาะเขา ใกล้จะเกี่ยวแล้วผู้ส่ง อยู่รีสอร์ทเนี่ยกันสิได้เกี่ยวแล้วเพิ่นได้เกี่ยวของมื้ออื่นเนี่ยครับรีสอร์ท
ข้าวนิ่มดีดี
นะครับพี่น้อง กินแล้วกัน สำเนียงนะพี่น้องเมื่อกี้เขายังสอบเบื้องที่สอนกันได้ ครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ โอ้เสียบเลยก็คือ
กินยัง
เดี๋ยว เบิร์ดกันจะมานี่พี่น้อง
มันดีกลับไปเลยนักเรียน
เอาเงี้ยเบิร์ดกับเบิร์ดผมเบิ้งเมื่อไหร่ว่าข้างหลัง มันอยู่เต็มบ่ ครับ บาปิ้งข้าวใหม่ ลาบปลา คนมีว่าขนาดวะ จะมาคิดเล็กไหม ครับ